โอเคครับผมกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็มาอยู่กันในเกม Marvel Snap นะครับวันนี้เขาได้จัด deck มา deck หนึ่งนะครับ เป็น deck ที่มีชื่อว่าอูอาซานะครับเป็น deck ที่ผมใส่อาตูมาไม่ใช่อาตูมาเดี๋ยวมันชื่อว่า Uatu แล้วก็เอลซ่ามาใน deck เดียวกันนะครับ โดยที่ Uatu เพิ่งจะได้รับ buff มาเลยนะ ก็คือเมื่อเริ่มเกมนะครับ เราจะสามารถดูพื้นที่ทางฝั่งขวาสุดของ ใน map นั้นได้ใช่ไหมเมื่อก่อนมันต้องขึ้นมือใช่ไหมครับ เดี๋ยวนี้มันไม่ต้องขึ้นมือเลย คือเมื่อเริ่มเกมก็สามารถดูได้เลย โอเค ก็มาเล่นกับ featuring เอลซ่าบัสโตนนั่นเองว่าครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่า deck นี้จะรอดหรือจะร่วงนะ โอเคครับ ไปดู gameplay กันเลย กดไลค์ กด Subscribe ให้กันนิดหนึ่งครับ นี่ไง เอฟเฟกต์ทำงานแล้ว เราดูพื้นที่ทางฝั่งขวาได้นะครับ เป็นห้องบัลลังก์
คู่ต่อสู้สนับ
แล้วมอแลก โอเค เอลซ่ามานะ เราก็ใส่ combo Daredevil Pro X มาด้วยนะครับ ไว้ล็อกเลนเลนหนึ่งเลย ที่เราคิดว่าเราจะเอาชนะเลนนั้นนะ โอเค คิตตี้เหมือนกัน <laughs> แล้วผมก็ใส่เป็นม็อบมาด้วยนะครับทุกคน แล้วมึงจะโพเอ็กทำไมสองรอบวะเนี่ยเพื่อน ฮัลโหล โอ้ shit โอเค อันนี้เป็นห้องบัลลังก์ เราอยากสู้ห้องบัลลังก์ไหม ใส่ Daredevil ไปก่อนดีกว่า ห้องบัลลังก์เอาไว้ก่อน ผมจะปั๊มพลังคิตตี้นะ โอเค ได้ยอนดูมา ได้อยู่นะ แล้วใส่ยอนดูมาทำลายการ์ดอีกฝั่งด้วยนะครับ ฝั่งนู้นน่าจะเป็นคิตตี้บัสโตนวะที่ใส่ทอเจน ใส่ทอผู้ชายทอเจน เป็นไอ้นี่ธานอส เป็นแตนอส แล้วเขาได้คิตตี้สองใบไง โอเค มีประโยชน์มากๆเลย <laughs> การ์ดมีประโยชน์เยอะแยะ แต่ไม่เป็นไรเราใช้แข่งดูได้ ใช้แข่งดู turn 6ได้นะ ว่าเราจะชวนสู้หรือเปล่าผมก็ใส่มางั้นแหละ <laughs> ไม่ค่อยได้เอาไปเล่นก็เลยใส่มานะ นี่เราก็ปั๊มพลังคิตตี้ไปก่อนครับ turn หน้าผมน่าจะต้องล็อกกลางนี่แหละเนาะ ล็อกกลางแล้วลุ้นจั่วอะไรออดอะไม่รู้จะจั่วได้หรือเปล่าเนี่ย อะไรออดได้ไหมเป็นไวท์ควีน มีเจ็บด้วย น่าจะต้องล็อกกลางแหละถ้าผมว่านะ คิตตี้กับชิวริ ล็อกกลางให้แล้วครับ อะไรออดขึ้นมือได้ไหมเพื่อน อะไรออดเพื่อนรัก อะไรออดเพื่อนรัก อะไรออดหน้าตาแปลกๆนะ <laughs> อะไรออดหัวโล้นนะดิ โอเคไม่น่าไหวแล้วผมว่าเขาน่าจะ คิตตี้แล้วก็ทาร์ตมาร์ท แต่เราเปิดก่อนนะไปดูเลยทุกคน ไปดู <laughs> just แข่ง just แข่งครับ ผมว่านั่นแหละคิตตี้ทาร์ตมาร์ทแหละ แต่ว่ามันลงชูริตรงนั้นแล้วมันจะเล่นยังไงวะ มันเล่นยังไงอ่ะมันลงชูริตรงนั้นอ่ะ มันลงชูริในมอลแลกวัตตะ โอเค ได้หมื่นได้10,000นะครับ ได้แล้ว10,000
ข้าเห็นทุกสรรพสิ่ง
เราจั่ว Uatu ใช่ไหม เราก็เล่นเป็นไวท์ควีนบวกกับคิตตี้นะ3ใบ เนี่ยดีสุดละ เท่าที่จะเล่นได้ ฝั่งนู้นมันมีอะไรผมว่ามันไม่มีอะไรแน่เลยในมือมันอะ ถ้าเกิดเราได้อะไรออดนี่เรา snap แล้วเนี่ย แต่ไม่ได้อะดิ ผมยังไม่อยากรีบ snap นะผมอยากเล่นกับมันไปก่อน <laughs> อยากลอง deck ไปก่อน มีแทนอสว่ะ เฮ้ยแบบนี้เราก็ไม่ไหวเนี่ยมันลงแทนอสป่ะโอเคมันลงไปคิตตี้ คิตตี้คิตตี้แบบนี้เราก็ชนะดิ อะไรของมันวะ <laughs> เล่นอะไรเดี๋ยว มันมีธานอสทำไมไม่ลงธานอสเลย มันลงธานอสมามันก็ชนะเราแล้วอะ I don't understand bro what are you doing <laughs> โอเค ไม่ใช่ว่ามันออกไปแล้วนะโอเคยังอยู่ยังอยู่
ข้าเห็นทั้งหมด
ก็เห็นทั้งหมด เฮ้ยจัวแบบ drop หนึ่ง drop สองหน่อยได้ไหมเนี่ย
ต่อสู้สนับ
เตนอะคาเดมี่ โอเค ผมใส่แหลดมาด้วยนะครับเผื่อแบบว่าฟุกฟุกเกาะก๊อปโดนอะไรออดก๊อปโดนโพเอ็กอะไรแบบนี้แต่ถ้าก๊อปโดนมอฟก็ตลกหน่อย เฮ้ยนี่มันเล่นอะไรอะทุกคนมันมึนปะเนี่ย มันเล่นอะไรอะ <laughs> เล่นอะไรอะ What the hell คือ turn นี้เราก็Daredevil แล้วก็ turn หน้าน่าจะเป็นคิตตี้บวกกับ drop หนึ่ง drop สองที่หวังว่านะหวังว่าจะขึ้นมือ <laughs> หวังว่าจะขึ้นมือ ไม่ใช่จั่วอะไรออดละ พูดปุ๊บอะไรออดขึ้นมือเลยแบบเนี้ยโอเคนี่ก็แย่พอกัน <laughs> เล่นไม่ได้เนี่ยอะไรครับเนี่ย การ์ด คอร์สต่ำๆเยอะแยะ มันเป็นทานอสเดสทอย ว่ามันมามองมึนๆอะไรหรือเปล่าในฝั่งนู้น <laughs> มันเล่นแปลกๆเล่นเป็นบอทไปเลยเพื่อน แล้วก็ ลุ้น ก๊อปอะไรดีแหละก๊อปอะไรดีอะ แหละก๊อปม็อบนี่ก็ตลกอยู่นะก๊อปม็อบแล้วม็อบเปลี่ยนเป็นวันนี้นี่ก็ตลกอยู่แต่เราอยากโชว์ตลกให้ดูรอบหนึ่ง <laughs> จริงๆคนเล่นไว้ควีนนะ ผมจะเล่นตลกให้ดู ยังไงแหละโอเคแหละก๊อปม็อบแล้วหนึ่งม็อบเปลี่ยนเป็นมณี
ฉันคือ
โอ้ย ไอรอน แมนโอเคอยู่โอเคอยู่โอเคอยู่
Iron Man
ไม่แย่ไม่แย่ โอเค แล้วก็โอเอ็กสักเลนหนึ่งอ่ะ เราก็น่าจะคิด ผมกำลังจะพูดว่าเล่น คิตตี้บวกกับการ์ดอะไรสักใบหนึ่งเอ้ยไม่ใช่เล่นเอลซ่าบวกอะไรกับการ์ดสักใบหนึ่งตรงกลางอะถ้าเป็นไปได้อยากจั่วอะไรออดอะ อะไรออดมาได้ไหมเพื่อน นี่ผมยังไม่อยากรีบ snap นะ อยากเล่นก่อนอยากเล่นก่อนไปก่อน คิตตี้ก็อุดกลาง แต่คิตตี้ขึ้นมือ ถ้าเกิดเราจั่วเป็นอะไรออดอะเราชนะอยู่นะ อะไรออดทำไมไม่ขึ้นมือวะเนี่ยเพื่อนสองรอบแล้วนะ เรา just mob ไหม ผมเช็คก่อนดีกว่าไหม ผมเช็คก่อนดีกว่า
Oh, snap!
เราเปิดก่อนปะมันเปิดก่อนนี่ว่าเฮ้ยมันจะเป่าเราปะวะทุกคน มันเปิดก่อนนะฝั่งนู้นน่ะ <laughs> ไปดูดิ มันจะเป่าผมปะวะเย้ไม่เป่าไม่เป่า
ฉันคือ Iron Man
ไอออนแมนบวกคิตตี้เล่นอะไรอ่ะโอ้โห ไม่มันเลยแบบเนี้ย มันเล่นมึนๆอย่างวะ อะไรครับเนี่ย
ข้าเห็นทุกสรรพสิ่ง
เอาจริงหน่อยฮัลโหล
ฉันคือ Iron Man
โอเค ผมน่าจะต้องเล่นเป็น <laughs> เล่นเป็นหมอออฟไหม ผมอยากเล่นตลกอะ เล่นแบบนี้ได้ไหม ไปดูหน่อย <laughs> ไปดูหน่อยแล้วกัน จริงๆเล่นไวท์ควีนน่าจะได้พลังเยอะกว่านะแต่ไม่เอาอะ อยากดูไงเผื่อแบบจั่วเป็นแบบว่าฮาฟฟงฮาฟฟูอะไรแบบนี้ ไม่ใช่อะไรออด
ฉันคือ
ก็เป็นฮาฟ ฟงฮาฟฟู
Iron Man
เล่นอะไรของมันเนี่ย <laughs> ไมล์สโตน โคตรยาววันนี้เราก็ชนะอยู่ดีอะ เล่นอะไรของมันวันนี้ทุกคน อะไรวะ
ชัยชนะ
ไม่ได้โชว์ประสิทธิภาพเด็กเลย ไม่ใช่ว่าออกแล้วนะ ยังไงครับเนี่ย โอเคมันยังอยู่เลย
ข้าเห็นทั้งหมด
เป็นไร Best View ไม่ได้ประโยชน์เลย
คู่ต่อสู้สนับ
โอ้ยติด X จะเล่นเด็กของผมเนี่ย แล้วไปลงตรงกลางว่าเพื่อน เป็นMachine World Asmart เอ้าเรามีคอมโบลูกเคสนะเนี่ย มีคอมโบลูกเคสนะอะไรออดเพิ่งมาว่ะทุกคน สรุปไม่ได้เล่นเด็กตัวเองเลยอะไรครับเนี่ย ม็อบก๊อปการ์ดดีๆหน่อยได้ไหมม็อบ ม็อบเพื่อน ขอการ์ดดีๆหน่อย ไอออนแมนก็ได้ อะไรก็ได้ดีๆอ่ะ ได้ม็อบ ไปเลยม็อบ เวนอม ไม่ค่อยมีประโยชน์ เอาเป็น Dark Dimension เอ้าเอลซ่ามาเฉยเลย ไม่ใช่เอลซ่าผมนะเป็นเอลซ่าไอ้นี่ เอลซ่าของดิซิตเอ็ก ผมยังไม่อยากเล่นฮาร์สมาร์ทเลยเนาะ เล่นแบบเล่นไอ้นี่ไปก่อนดีกว่า มันชื่ออะไรนะ เนกาโซนิกกิเนตวอลเฮด เล่นไปเลยละเพราะหน้าเราเล่นอะไรออด ดีไหมวะ ดีละมั้ง ดีแหละ
ฉันคือไอออนแมน
ฉันคือไอออนแมน เอาเป็น ฮอปกอฟไปดิ อันนี้มันระเบิดการ์ดใบนี้ไหมใช่ไหมเนกาโซนิกอะ ใช่ไหมมันต้องระเบิดฝั่งนู้นปะ มันเล่นอะไรบอกอะไรอะ บอกซาลอด ระเบิดอะไรออดผมปะเนี่ย อะไรครับเนี่ย นี่มันแมทคนหลอดนี่หว่า โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันทุกคนสำหรับเด็กนี้ลองเอาเล่นกันดูขำๆ <laughs> ไม่ได้โชว์อะไรเลย ขำๆขำๆลองไปเล่นกันดูได้ครับคอมโบก็ง่ายๆเลย ไม่มีอะไรมากมายจั่วอะไรได้ก็เล่นไปแค่นั้นแหละคอมโบของเด็กอะ <laughs> โอเคไว้เจอที่หน้าครับผมวันนี้ก็ลาไปก่อนนะสวัสดีครับ